วันนี้มีพี่เนมพี่เสือ
ใช่
มาที่บ้าน วันนี้จะมาแกล้งแกล้งพี่เนมพี่เสือดีเมอร์ฟุกทุกคนอะจะมาพูดประมาณว่าคืออิ๋มอะแอบคุยกับอีกคนนึงแล้วรู้สึกดีอิ๋มคุยกับอีกคนนึงอยู่อะ
ฮะ
ตอนนี้พี่กลับไปคุยกับคนเก่าอยู่อะ
เอ้า
คือ
แปลก
อิ๋มคุยกับอีกคนนึงอยู่พี่
ๆมันต้องมาคุยกับเขาเลิกกันไปเลยจะทำขนาดเนี้ยก็ตัดกันเลย
มันก็ตามนั้นแล้วกัน เออก็เลิกกันไปเถอะฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง Umim Channel อีกแล้วนะคะทุกคน ก็คือวันนี้มีพี่เนมพี่เสือ
ใช่
มาที่บ้าน ก็คือ
เออวันนี้เขามากินเลี้ยงกันเพราะว่าเขา
เออ
หายกลัวเมียแล้ว <coughs> วันนี้คือเขาเขาคิดถึงเพื่อนนะครับเพราะว่าเขาเลิกกับแฟนนะทุกคนก็เลยแบบ
อย่าพูดมันเศร้า ไม่เอาไม่เอา
เออก็เลยมาหาเพื่อนนะครับเพราะว่าเหงานะครับทุกคนเพราะตอนนี้แบบเนมก็มากินเลี้ยงที่บ้านผมนะครับ
อืม ก็วันนี้จะมาแกล้ง แกล้ง
แกล้งใคร
แกล้งพี่เนมพี่เสือดีเมอร์ฟุกทุกคนอะจะมาพูดประมาณว่าเออพี่เนมคืออิ๋มอะแอบคุยกับอีกคนนึงแล้วรู้สึกดีแล้วแบบไม่รักพี่ทีมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอ้เจ็บใจคุยกันดีกัน
แอบคุยกับอีกคนนึงแล้วรู้สึกดี เราเลิกกันเถอะ
เสีย เองอันนี้บอกเรื่องจริงมั้ยเนี่ย
ว่าก็มาเป็นแผนไง ก็เราเป็นแผนแบบแกล้งแบบเธอเธอก็เธอก็แบบ
อ๋อแกล้ง เขาจะเศร้าให้โอเคเขาเศร้าให้
เออเศร้าๆแบบคือเธอก็แบบเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเขาคุยกับคนอื่น เธอก็แบบแค่เงียบๆแค่ไม่พูดอะไรอย่างนี้
เออเออได้ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่เนมกับพี่เสือจะเป็นห่วงพี่ทีมมากแค่ไหนนะคะ
อื
ถ้าเกิดว่าอีแบบมาทำเลวใส่อะไรประมาณนี้
ม
เออ
เฮ้ยเสื้อเสื้อสวยนะเสื้อสวยนะเสื้อซื้อมาจากไหนนะเสื้อ
เสื้อนี้นะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่เพจ JarnTeam and Umim Shop นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ทุกคนใกล้จะหมดแล้วด้วย บางไซส์นี่คือหมดไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ทักถามแอดมินได้นะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินรอตอบเนาะอ่ะโอเคไปก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง Umim Channel กับจานทีมด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึง
อืม
สามพัน ไลค์ทุกคนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแผนแกล้งครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า พี่เนมกับพี่เสือดีเมอร์จะเป็นห่วงพี่ทีมมากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอ่ะคือจะรอตรงนี้
ได้ได้
แล้วเธอเข้าไปก็คือหน้าเศร้าๆเลย
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบบว่าทักแชทไปบอกพี่เขาออกมาทีละคนดีกว่า
อ๋อได้ได้ได้
เออ ไปเถอะไป
ต้องทำเครียดๆใช่ไหม
เออเขาหน้าเศร้าอะไรอย่างนี้ คนนะดูนะ ตอนนี้คือ ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ ทุกคนตอนนี้พี่เนม พี่เนมจับโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวทักไปบอกพี่เนมดีกว่าอ้าวพี่
ฮะ ว่าไงว่าไง
นั่งนั่งก่อนก็ได้
ฮะ
นั่งนั่งก่อนก็ได้
มีอะไรก็พูดมาดิ
เรื่องคุยยาวเลย คือพี่สังเกตพี่ทีมว่าตอนนี้ว่าพี่ทีมเขาเป็นไง
ไม่รู้พี่ไม่ได้เจอมันนานแล้ว
แล้ววันนี้เป็นไง
ก็แค่ซึมๆอ่ะ มันไอ้นี่เปล่าดาวๆเปล่าเรื่องรองเท้าเปล่าซื้อรองเท้าใหม่อะไร
มันไม่ใช่เรื่องนั้นพี่ จะพูดยังไงดีวะ คือ
เอาเป็นอะไรก็บอกพี่มา พี่เรียกมันมาคุยก็ได้
ไม่ไม่พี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 ่ใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน มันต้องได้คุยอยู่แล้วพี่แต่ยังไม่พร้อมจะคุยเลย
ฮะ ก็ไปเรียกมาคุยดิมันเป็นอะไรอะเป็นห่วงมันก็ไปเรียกมาคุยดิ
ไม่คือ อิ๋ม อิ๋มคุยกับอีกคนนึงอยู่อะ
ฮะ
โอ้ยต้องพูดยังไงดีวะ
คุยอะไรหมายถึงไงอะคุยกับอีกคนนึงคืออะไรอะ
คือ อิ๋มอะเคยคุยกับคนนี้อยู่แล้วอะแล้วเขากลับมาคุยกับอิ๋มอะ แล้วอิ๋มก็ เคยชอบมากด้วยอะพี่
คุยแบบไหนอะ
คนที่คุยอยู่นครพนมอะ
อะไรทีมมันรู้เรื่องยัง
ก็ช่วงนี้ก็เห็นเศร้าๆอยู่ว่าเขาเคยเขาน่าจะแบบ เห็นแชทในเฟซอะ ก็เลยมาปรึกษาว่าเอาไงดีพี่
เอาไงอะไร พี่ว่าก็เลิกเลิกเลิกคุยดีกว่ามั้งเราคุยกันแบบไหนอะ
แบบแบบแฟนอะ
โอ้ไม่เอาหรอกอย่างนั้นพี่ไม่พี่ไม่ช่วยหรอกเพราะว่าเราชอบเขาแต่เรามีแฟนแล้วเรามีครอบครัวแล้ว
ตอนนี้มันเบื่อ มันเบื่อพี่ทีมอะพี่มันไม่รู้ยังไงอะคือพี่ทีมว่าแบบเนี่ยขนาดไปซื้อรองเท้ายังไม่บอกอิมเลยอะแต่คนนั้นเขามีอะไรเขาก็บอกอิมทุกอย่างอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา อยู่กับไอ้ทีมมาตั้งนานแล้วนิสัยมันก็เป็นอย่างนี้แล้วรู้ได้ไงว่าถ้าไปอยู่กับไอ้นั่นแล้วมันจะไม่นิสัยเปลี่ยนมันก็เหมือนกันนั่นแหละแรกๆมันก็ดีไปหมดแหละไอ้ทีมแรกๆมันก็ดีนี่มันก็บอกมีอะไรก็บอกเราแล้วคนนั้นเขา
ประมาณ แต่นี้ไม่บอกอะไรเลยอะ
แล้วรู้ได้ไงว่าอนาคตคบกับเขาไปแล้วเขาจะบอกเราตลอด
อิมไม่อิมไม่ได้รักพี่ทีมแล้วพี่
พี่ไม่ได้เข้าข้างไอ้ทีมนะแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ถูกเว้ยถ้าจะมีคนอื่นก็เลิกกับเพื่อนพี่ไปให้มันจบจบเราก็เป็นน้องพี่เหมือนกันนะพี่ไม่อยากให้เราทำอะไรผิดเราทำอะไรก็อยากให้คนมองเราดีๆถ้าเป็นเรื่องอื่นพี่จะให้คำปรึกษานะเพราะเราก็ถือว่าเป็นน้องพี่คนนึงแต่ว่าเรื่องนี้มันแบบผิดจัดๆเลยอะ
มีอะไรพี่
ดีมได้สังเกตพี่ทีมมากๆตอนนี้
ก็เห็นปกตินะพี่ แต่เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่าทะเลาะอะไรกับพี่ปะ แล้วเอาทะเลาะอะไรกันนะพี่
จะบอกยังไงดีวะ ตอนนี้ พี่กลับไปคุยกับคนเก่าอยู่อะ
เอ้า พี่จะกลับไปคุยกับคนเก่าทำไมอะ
มันคนนี้คือพี่ชอบตั้งแต่ก่อนที่จะมาคบกับพี่ทีมไงทีนี้เขา เข้ามาคุยกับพี่พี่ก็เลยแบบ มันรู้สึกดีอะ
อ้าว เออแต่ผมว่าไม่ถูกนะพี่
พี่ก็รู้ว่ามันไม่ถูกแต่ว่ามันแบบก็ดูตอนนี้ดิพี่ทีมมันทำอะไรก็ไม่รู้ซื้อรองเท้าก็ไม่ปรึกษาทำอะไรก็ไม่ปรึกษาพี่เลย
มันเรื่องนี้มันคุยกันได้นะพี่แต่เรื่องแบบกลับไปคุยกับคนเก่านี่มันแบบ มันก็ผมก็ว่าไม่โอเคนะพี่
ไม่รู้พี่ว่าตอนนี้พี่เบื่อพี่ทีมพี่ว่าจะ คุยกับพี่ทีมดีๆแต่ว่ามันคุยกันทีไรก็มันไม่รู้เรื่องสักทีอ่ะ
โอ้ อืม แต่ความจริงพี่ก็ต้องคุยกับพี่ทีมนะพี่ คุยกันดีๆอ่ะ
คุยกันแล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ลงตัวอะไรกันสักทีอ่ะดีมัน เหนื่อยอ่ะเอาจริงๆ
นั่นแหละพี่
เอาไม่เป็นไร ดีเข้าไปเดี๋ยวพี่จะ โทรคุยกับแม่แป๊บนึง
โอเคพี่ค่อยๆคุยกันพี่
คน ดีเมอร์เข้าไปแล้วทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเอาเป็นแบบพี่เสือกับ ฟุกออกมาด้วยกันเลยก็ได้ อ๋อพี่ มีเรื่องจะปรึกษา คือว่า เออ โอ้ยพูดไงดีวะ
เอ้าอะไรเนี่ย อะ
คือ
แปลก
อิ๋ม คุยกับอีกคนหนึ่งอยู่พี่พี่พี่
ๆฮะคืออะไร
คือคืออิ๋มคุยกับอีกคนหนึ่งที่เคยคุยก่อนหน้าพี่ทีมอ่ะแล้วเขากลับมาคุยกับอิ๋มอ่ะ แล้วอิ๋มอยากบอกเลิกพี่ทีมอ่ะพี่
เอ้า
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ที่มันมันเบื่อมันอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
คือเขากลับมาคุยอย่างเงี้ยเหรอก็ต้องบอกเขาดิว่าเรามีแฟนแล้ว
เขารู้แต่อิ๋มอยากทำตามใจตัวเองบ้างอ่ะ
ก็คือพี่ไม่รักพี่ทีมแล้วเหรอ
จะจะว่าอย่างนั้นก็ได้
พี่ว่าต้องคุยกับทีมก่อนแหละใจเย็น
อืมผมว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะ
เออแต่ว่าพี่
แต่อิ๋มว่าพี่ทีมน่าจะรู้อ่ะคือ มีช่วงหนึ่งจับโทรศัพท์อิ๋มแล้วแบบเศร้าไปเลยอ่ะน่าน่าจะเห็นแชทอ่ะ
เออทีม
ผมว่าถ้าเขาเครียดหรืออะไรเงี้ยเขาต้องบอกคนในพวกผมนะหมายถึงว่าพวกพวกเรา
ถ้าถามพี่ก็พี่ก็ไม่อยากให้เลิกนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนคือต้องต้องตัดสินใจอ่ะ
คือมัน คือผมก็เข้าใจพี่อะแต่ว่า จะพูดยังไงดี แล้วถ้าพี่อื่นไม่อยู่นี่จะยังไงวะเนี่ย
พี่ว่าเคลียร์กันก่อนดีกว่าลองเผื่อปรับตัวกันก่อนไหม
ใช่ลองคุยลองเอาปัญหามาคุยกันก่อนไหมแล้วค่อยๆปรับกัน
เออ ใช่
แต่อิ๋มอยากทำตามใจตัวเองพี่อิ๋มไม่ไหวจริงๆอิ๋ม
พี่ว่าไปคุยกันก่อนดี
เลิก
ไม่เออผมว่าผมว่าพี่ไปคุยกับพี่ทีมเลยดีกว่าปะไปไปคุยกันให้รู้เรื่องเลยไหนไหนพี่เนมกับดีมก็รู้แล้วใช่ไหมก็เนี่ยอยู่กันครบแล้วก็มาคุยกันเลยดีกว่าเอาปัญหามาคุยกัน
กว่า ก็พี่ ใช่ไม่ทีมมันไม่ยอมหรอกเชื่อเชื่อพี่เถอะมันไม่ยอมหรอก
ใช่ใช่
เพราะมันรักอีกมากไม่ยอมอยู่แล้ว
อย่างน้อยก็ได้คุยได้เคลียร์กันดีกว่าถ้ามาปรึกษาพวกผมพวกผมก็
ไม่แต่พี่ว่าไอ้เหี้ยนั่นแม่งทำไม่ถูกว่ะ
ไม่รู้พี่แต่มัน
ใช่
มัน
แต่แต่พี่
ใจมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
งั้นงั้นงั้นไปคุยกันดีกว่าพี่ผมว่าเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยอยู่กันครบทุกคนเลย
เออ คุยเลยก็ได้ไป
โอเค
พี่เนม พี่เห็นเขามีเรื่องจะคุยด้วย
เออ
เนี่ย
เคลียร์กันดีๆพี่
คุยกันเองแล้วกันไอ้เหี้ย
ไม่อยากคุยแล้วเบื่อ
เอารู้เหรอ
เอา
เอา
อ่ะพี่พี่อิ่มก็คุยกับพี่ทีมเลยพี่มีเรื่องอะไรก็คุยอะไรพี่
กูรู้นานแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแชทแล้วไม่มาคุยกับหรอก
ไม่แล้วคือยังไงก็คือจะเลิกกันทั้งสองฝ่ายเลย
ที่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เรื่องนี้กูพี่ไม่โอเค
ถ้าถ้าเกิดเขาไปคุยกับคนอื่นให้เขาเลิกไปเถอะเพราะว่าถ้าทำขนาดนี้แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก กูว่าต้องไปหาเมียใหม่อะ
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้นั่นแบบมายุ่งกับไอ้ทีมอ่ะพวกพี่ไม่โอเคเลยนะ
อะไรมายุ่งกับไม่มันไม่ได้ยุ่งกับผมอยู่แล้ว
ก็ถ้ามันมายุ่งมึงไง
เขาคุยกับอิ่มคนเดียว
ก็แล้วแต่ไงนี่ก็ตัดสินใจกันเองแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า
ถ้าเขามาทำอะไรพี่อ่ะพวกผมไม่เอาไว้หรอก
มันมันไม่กล้ามาทำอะไรหรอกมันมาแย่งเมียกูอะแต่ถ้าเธอไปคุยกับมันเธอก็ไปกับมันเลยไม่ต้องมาคุยกับเขา เลิกกันไปเลยถ้าทำขนาดนี้ก็ตัดกันเลย
มันก็ตามนั้นแล้วกัน เออก็เลิกไปเถอะเออก็เลิกไปเถอะเออก็เลิกไปเถอะ
แต่พี่อิ่มก็ทำไม่ถูกนะที่ไปคุยกับแบบนั้นทั้งๆที่พี่รู้พี่ก็รู้แล้วว่าพี่คบกับพี่ทีมอยู่อ่ะ
อืม มันไม่น่าทำแต่แรกหรอกบอกเลย
ไม่แต่มันเบื่อจริงๆว่ะเธอเขาเบื่อโคตรเบื่อเลยชีวิตแบบเนี้ย
เธอมาเบื่ออะไรเขาเขาเบื่อเธอ
เบื่อเธอไงแม่ง
เขาเบื่อเธอก็ยังไม่เคยคุยกับใครเลย
เขาอยากคุยไง
ก็เธอก็ไปคุยสิเขาไม่คุยแล้ว
ก็เออก็เลิกกันไปแล้วไง
ก็เธอก็ทำขนาดนี้เธอก็ไม่ต้องมาบอกเขาก็ได้
ก็เลิกไปเลยไง
ก็เลิกอยู่แล้วเลิกให้อยู่แล้วไม่ต้องบอก
ถึงแม้ว่าไอ้ทีมมันจะผิดแต่คือสิ่งที่เราทำมันมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องเว้ย
มันน่าจะมาคุยปัญหากันดีกว่าแล้วก็ค่อยตกลงกัน
เนี่ยแหละพี่คุยกันเลิกกันถูกแล้วเพราะว่าหญิงก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
พี่มองเองเป็นน้องแท้ๆแท้ๆนะ ผิดหวังวะ จริงๆไม่อยากพูดอะไรอยู่กูเงียบเลยไม่อยากมองหน้าเลยกูหลับตาเลย
พอจบเลิก
พี่บอกเลยนะว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกเว้ยว่าพวกพี่เป็นพี่เป็นพืชเป็นของไอทีมอ่ะถ้ารอบนี้เป็นไอทีมที่เป็นคนนอกใจอ่ะพวกพี่กระทืบมันไปแล้วแต่ดีมันที่มันเป็นอิ่มเพราะฉะนั้นอย่าใช้ข้ออ้างนี้เลยพี่ไม่ชอบอ่ะ
ไม่น่าเบื่อ มันไม่ดีหรอกที่เป็นอิมอ่ะเพราะจริงๆแล้วอ่ะอิมไม่ได้คุยกับใครอิมไม่ได้คุยกับใคร อิมไม่ได้นอกใจพี่ทีมด้วย
อะไรอ่ะ
หัวเราะทำไมเนี่ย
หัวเราะทำไม
อ่ะเอาหัวเราะอีกไหม
ว่าแล้วทำไม เห็นบอยไปทำอะไรตรงนั้น
ทำไมอ่ะ
ฟังนะครับทุกคนครับมันไม่ได้ทะเลาะกันจริง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็กระทืบมันได้
เย้
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงโกหกกู
ดีค่ะ
หายไปนาน หายไปนาน
ไม่ทันไม่ทัน
หายไปนานอ่ะ
รีบหลบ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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เหี้ย อะไรวะกูอีกแล้วเหรอ
โอ้ยมาวันแรกก็เล่นกูเลยอย่า
ผมพี่อะไรโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเกนแดกไอ้สัส
เอาความจริงนะถ้าเกิดทุกคนกระทืบอิมได้คือ
กูโดนอีกแล้ว
อิมน่าจะเป็นอยู่ตรง
เละ โอ้ดีนะเรื่องนี้
ไม่ได้กระทืบนานแล้ว
กูผิดอะไรวะไม่ใช่คลิปกูเลยนะ
ฟังนะถ้าวันนี้เปลี่ยนคอนเทนต์นะเป็น
พี่
เรื่องของมึงเถอะ
จะปิดไฟให้ด้วยไหม
ทุกคนก็คือโชคดีมากเลยนะคะ ที่อิมเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนถ้าเกิดเป็นผู้ชายคงโดนกระทืบหน้าบ้านแล้ว
กำหมัดแล้วเกือบพายทีมบุกบ้านแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเกิน
คือจริงๆแล้วอ่ะทุกคนคือไม่เกี่ยวนะว่าผมอ่ะจะแบบเป็นเพื่อนในทีมหรืออะไรจะเข้าข้างในทีมอ่ะเราคือเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็ถ้าคนในครอบครัวของเราคนไหนอ่ะทำผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิดไว้ทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าคนไหนเป็นเพื่อนคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องคนไหนผิดก็คือผิดคนไหนผิดก็ต้องขอโทษนะครับผมแม้ตัวผมเองก็เองก็เหอะถ้าผิดก็ก็ต้องยอมรับผิด
ใช่โดนกระทืบเหมือนกัน
โดนกระทืบ
ใช่ฮะ
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
และโชค คลิปเกี่ยวกับอะไร